Drone Man สุดโหดจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้า Drone Man นะครับทุกคนไปผสมรวมร่างกับตัวอื่น หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนและจะโหดขนาดไหน มาดูกันเลย Let's go Hi สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับ Drone Man นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับคนหน้าตาผมมองว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับ Drone Man นะครับนี่ก็คือแก๊งเดียวกับ Speakerman Cameraman นะครับทุกคนร่างกายนะครับก็จะมีหัวเป็นโดรนนะครับทุกคนแล้วก็มีไอพ่นนะครับโอ้ยโคตรเท่เลยครับตัวนี้แต่ว่าตัวเล็กมากๆนะครับทุกคนเฮ้ยตัวเท่ากับมดนี่แหละแต่ว่าพลังไม่รู้ว่าโหดขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวพวก Speakerman ตัวเล็กหน่อยละกันว่ามันเท่ากันไหมเอ่ย Speakerman อ่ะถือปืนอาชิบเนี่ยทุกคนตัวเท่ากับ Speakerman ไอตัวเท่ากับ Cameraman เลย แต่ว่าไอตัวนี้มันเป็นตัวที่สามารถบินได้ด้วย โอ้ยอย่างเท่เลยมาฮะเดี๋ยวผมจะขอผสมรวมร่างตัวมันหน่อยนะครับรวมร่างกับตัวอื่นนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเพิ่มมาสักหนึ่งตัวก่อนนะครับผมจะขยายร่างให้มันตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนเอ่ย ถ้าเราจะขยายร่างของมันแฮ่ขอขยายร่างหน่อยนะจ๊ะได้เลยได้เวลาขยายร่างให้ใหญ่นี่โอ้โหนี่ฮะทุกคนถ้าร่างมันใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเฮ้ยร่างใหญ่ของมันก็เท่เหมือนกันนี่หว่า ฉันคือ Multiverse Drone Man ฉันสามารถบินไปที่ไหนก็ได้ ร่างกายสุดเท่ของฉันอย่างเท่เลยนะครับแต่ว่าผมขอรวมร่างกับไอ้พวกตัวเล็กๆนี้ก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะรวมร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างเอ่ยอันดับแรกนะครับก็เอาตัวเล็กเหมือนกันนะครับขอผสมกับนี่ dafuqboom ทั้งหมด5ตัวนะครับตัวต่อมานะครับก็ขอรวมร่างกับ Camera Woman ต่อมานะครับก็ขอรวมร่างกับนี่แน่เอาอยู่ไหนเอ่ยอาชุบนี่แน่ Cameraman ตัวต่อมานะครับรวมร่างกับ TV Woman และตัวที่5นะครับขอรวมร่างกับคิริโตะหน่อยเซ5ตัว5เวอร์ชันนะครับมาเรามารวมร่างกันเลยนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนกันเอ่ย หน้าตาจะโหดขนาดไหนนะรวมร่างหน่อยเซ อยู่ไหนเอ่ย ได้เวลารวมร่างแล้วอาจึบอาจึบออกมาเป็นโอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยแกทำอะไรฉันวะนี่ไอ้ Drone Man เอาฉันออกจากที่นี่ทีฉันไม่อยากอยู่บนหลังแกนี่แน่ฉันสามารถขี่หลังของแกได้ด้วยเฮ้ยทุกคนรวมร่างกันหน้าตาก็ออกมาแปลกแบบนี้ทุกคนหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไปขี่หลังกันนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Camera Woman รวมร่างกับ Drone Man ออกมาเป็นอาจึบ ช่วยฉันหน่อยทำไมฉันอยู่สภาพแบบนี้วะเนี่ยหัวของฉันโอ้ไม่นะหัวของฉันเฮ้ยทุกคนรวมร่างออกมากับหัวเฉยเลยเฮ้ย ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น cameraman นะครับเอ้ยไม่ได้นะครับ cameraman ไม่สามารถรวมร่างได้งั้นเราก็ต้องเป็นตัวอื่นแล้วแหละทุกคนมันห้ามรวมร่างกับ cameraman งั้นก็ต้องรวมร่างกับ Clockman ละกันนะครับ นี่ลง Clockman ก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น Clockman ก็ไม่สามารถรวมร่างได้งั้นต้องเป็น Clockman อ่ะเวอร์ชันนี้แล้วกัน ได้อยู่นะครับดิจิตอล Clockman รวมกับอาชีพโดนกลายเป็นเฮ้ยนี่มันโดน Clockman นี่หว่าเฮ้ยร่างโคตรเท่นะครับมี speaker บนหน้าอกด้วยเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยแล้วก็มีไอพ่นด้วยนะครับทุกคน เพิ่มให้กับ Clockman นะครับนี่ Clockman ร่างใหม่โคตรเท่เลย ต่อมานะครับก็จะเป็น TV Woman นะครับรวมร่างกับ Drone Man นะครับทุกคนอาจึบอาจึบออกมาเป็นอาจึบนี่แน่โอ้ยทำไมร่างฉันยืดออกมาแบบนี้วะเนี่ยฉันไม่ใช่ลูฟี่นะเว้ยฉันคือ Drone Man เฮ้ยทุกคนมันออกมากลายเป็นยางยืดนะครับสำหรับร่างนี้ร่างต่อมานะครับก็ผสมกับคิริโตะนะครับทุกคน มาแล้วคิริโตะเอ้ยไม่ได้อีกแล้วทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคิริโตะของเราไม่สามารถรวมร่างได้งั้นขอเป็น Speaker Woman หน่อยได้ไหมอาจึบ อาจึบรวมกับ Speaker Woman เป็นฉันจะพาแกเต้นระบำอาจึบเฮ้ยทุกคนมันพาไอตัวนี้เต้นระบำนี่ไงเต้นไม่หยุดเลยนี่เนี่ยยังไงเอ่ยเต้นไม่หยุดเลยเฮ้ยและนี่ก็คือ5ร่างนะครับที่รวมมานะครับ ออกมาโคตรเท่นะครับแล้วก็เหลือ1ไททันนะครับผมขอรวมร่างกับตัว cameraman หน่อยแล้วกันนะครับทุกคน cameraman แขนเลื่อยของเรา อาเจิบนี่แน่ รวมร่างกันหน่อยซิว่ามันจะเป็นแบบไหนเอ่ย อาจึบขอรวมร่างกับอาจึบและหน้าตาออกมาเป็นอาจึบโอ้ยหัวของฉันโอ้ไม่เฮ้ยฉันกลับหัวอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันไม่อยากกลับหัวฉันหายใจไม่ออกฉัวฉันหน่อยเฮ้ย ไม่สามารถรวมร่างกันได้นะครับทุกคนมันกลับหัวเฉยเลย ในรอบนี้นะครับผมก็จะเอา Drone Man ไปสู้กับ Skibidi บ้างดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนครับนี่แน่ถึงจะตัวเล็กแต่ว่าผมว่ามันน่าจะสู้ได้นะครับ กองทัพ Drone Man ของฉันพร้อมที่จะจัดการพวกแกแล้วอาชีพนี้ขอเพิ่ม1ตัวนะครับให้เป็นหัวหน้าใหญ่ของ Drone Man นะครับแล้วก็ขยายร่างให้มันนะครับนี่แน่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 ขยายร่างให้เป็นตัวใหญ่ไปเลยเฮ้ยนี่คือกองทัพของ Drone Man สุดโหดและคู่ต่อสู้ของ Drone Man นะครับทุกคนก็จะเป็น Skibidi Toilet นะครับขอเป็นร่างมาเฟีย skibidi toilet ละกันนะครับฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันสินะว่าแต่เราเคยเจอกันแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ยเราไม่เคยเจอกันนี่หว่าเฮ้ยยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับแล้วก็มาสู้กับกองทัพของ skibidi toilet หน่อยละกัน อาจึบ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 นี่นะเอ้ยเยอะเกินไปแล้วเพื่อนอาจึบอาจึบ มาดูกันนะครับว่า สงครามระหว่าง Drone Man สู้กับ skibidi toilet แก๊งมาเฟีย น้องๆคิดว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของ Drone Man จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ skibidi toilet มาเฟียจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่า 2 แก๊งนี้แก๊งไหนจะโหดกว่ากัน Let's go ได้เวลาบิน เฮ้ยทุกคนโคตรเท่บินเลยนี่ ลุยเลยพวกเราเฮ้ยนี่นี่ฮ่าฮ่าเอาพี่ชัดไปเกณฑ์นี่แน่หัวหน้าแกตายแล้วแกไม่รอดแน่ เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหแก๊งของ skibidi โคตรโหดนะครับเลือดโคตรเยอะนะครับ150,000เลยเหรอเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เลือดแก150,000เลยเหรอเนี่ยฮ่าใช่แล้วเป็นไงล่ะเลือดของฉันเฮ้ยไม่สามารถสู้ได้นะครับแสดงว่า skibidi แก๊งนี้น่าจะโหดกว่านะครับงั้นผมขอเพิ่ม100ตัวไปเลยครับทุกคนสำหรับแก๊งของ Drone Man นะครับเพิ่ม100ตัวเลยนะครับ100ตัวมาได้เลยอาจึ๊บนี่คือแก๊ง Drone Man ทั้งหมด100ตัวนะครับเอ้ยอุ้ยโคตรโหด มาดิไอ้พวกมนุษย์มดตัวเล็กๆนี่ฉันจะใช้พิษในการฆ่าของพวกแกเฮ้ยพวกเราบินโอ้ยโอ้ยบินมาหายเลยครับคนฮ่าฮ่านี่บินชนซะเลยจึ๊บบินชนฮ่าบินเข้ามาสิบินมาแกก็ไม่รอฉันบอกเลยเฮ้ยทุกคนเคลื่อนที่โคตรเท่นะครับใช้ในการบินวิ่งชนนะครับขอวิ่งชนเสียสละเพื่อหัวหน้า เฮ้ยยังไงเอ่ยนี่แน่นี่แน่อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหนี่ช่วยด้วยหัวหน้าผมโดนพวกมันไรค่ะเอ้ยฉันมาแล้วนี่จะทำลูกน้องฉันหรือไงโอ้โหต่อยทีเดียวหายเป็นกลุ่มเลยนะครับโดนแมนนี่แน่แกทำลูกน้องฉันนี่เอาไปชอบไปกินโอ้ยอยากโหดนะครับ นี่แน่ เป็นไงล่ะโอ้นี่แน่วิ่งใส่เลยมันอยู่นี่ครับหัวหน้าผมเห็นแล้วนี่มันอยู่นี่วิ่งชนนี่นี่นี่ต่อยสู้โอ้ยอยากโหดแก๊งของ skibidi toilet นะครับแสดงว่า Drone Man นี้เลือดน้อยนะครับไม่สามารถสู้ได้นะครับเลือดของมันเท่าไหร่วะเนี่ย Drone Man ของฉันเลือดเท่าไหร่เอ่ยอะจึ๊บเลือดมีอยู่ 65,000เฮ้ยแต่ว่า skibidi toilet มีอยู่ 670,000โอ้โหต่างกันโคตรเยอะเลยเฮ้ยฉันจะให้ลูกพี่มาจัดการแกลูกพี่ช่วยฉันด้วยเฮ้ยงั้นต้องเจอกับ TV Man หน่อยละกันได้เลยแกทำลูกน้องฉันแกทำเพื่อนฉันได้เลยนี่ ฉันจะพ่นพิษให้แก รู้สึกแสบร้อนไปทั้งตัวเลยเฮ้ยต้องป้องกันแล้วแบบนี้เริ่มทำอย่างนี้แน่เฮ้ยยังไงนี่ขอเก็บลูกน้องของพวกแกก่อนต่อมาก็เป็นแกสินะคือหัวหน้านี่นี่แน่นี่แน่พิษของฉันจะค่อยๆกัดกินแก เรียบร้อยนะครับโอ้โหฝั่งที่ชนะคือ Skibidi Toilet มาเฟียเฮ้ยอะไรจะโหดขนาดนี้วะเนี่ยไอ้พวกมาเฟีย งั้นขอเอาตัวเล็กๆสู้กันเองบ้างดีกว่านะครับมาก็จะเป็น skibidi ไม่ใช่ skibidi สิต้องเป็น Drone Man ทั้งหมดเอาชึบกี่ตัวมาเนี่ย10ตัวเหรอขอเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อะจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บนี่แน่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 เอาเยอะๆเลยนะครับคน นี่คือกองทัพของ Drone Man รอบนี้ก็จะสู้กับ Skibidi Toilet ในตัวขนาดเท่าๆกันนะครับ ก็จะเป็น Skibidi Toilet ตัวไหนบ้างเอ่ยที่ตัวเล็กๆบ้างนะ ตัวเท่าๆกันก็จะมีปรสิตนะครับ ทุกคนที่แบบว่าตัวเล็กเท่าๆกันนะครับงั้นขอเป็นนี่ละกันนะทุกคนนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet นะครับฮ่าฮ่า ถูกต้องแล้ว พวกมันต้องมาเจอกับฉันไอ้พวก Drone Man เฮ้ยสงครามแก๊งตัวเล็กในรอบนี้มาดูกันเลยนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่า Drone Man จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับ และใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาได้เลย มาดูกันเลยนะครับว่า 2 แก๊งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go ฮ่าฮ่าฉันจะเผาร่างแก ให้ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย นี่จัดการมาเลย Skibidi Toilet ปรสิตลูกพ่อ นี่แน่เฮ้ยมันปล่อยปรสิตออกมาได้ด้วยนะครับทุกคน ได้เลยฉันจะควบคุมมันนี่ ว่าไงไอ้ Drone Man นี่แน่เฮ้ยอย่างโหดนะครับ ฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ ปล่อยพวกปรสิตมาจากการ Drone Man ด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้โคตรวุ่นวายเลย นี่นี่แน่นี่แน่อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ฮะพวกเราไล่จัดการมันเลย มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว เรียบร้อยนะครับ ฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet เป็นผู้ชนะนะครับโอ้ยดู มันปล่อยไอ้พวกปรสิตได้ด้วยเฮ้ยโคตรโกงนะครับไอ้พวกนี้ งั้นแกต้องเจอการล้างแค้นหน่อยละกันนะครับ ก็จะเป็น cameraman แขนเลื่อยไททันเลยนะครับ มาล้างแค้นมาหน่อยซิ อาชึบนี่เฮ้ยแกทำเพื่อนของฉันฉันไม่ยอมหรอกเอ้ยเอ้ยแต่ว่าฉันไม่สามารถ ควบคุมร่างกายของฉันได้เอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันทีเฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะครับ cameraman ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ เพราะว่าโดนปรสิตนะครับกำลังควบคุมจิตใจอยู่โอ้ยเอ้ยไม่ช่วยฉันด้วยเพื่อนเอ้ยแย่แล้ว ต้องให้เพื่อนมาช่วยก็เป็น Speakerman ละกัน มานี่ฉันช่วยนายเองเพื่อนเอ้ยเพื่อนฉันก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เหมือนกัน โอ้โหทุกคนโดยควบคุมทั้งสองเลยเหรอเนี่ย งั้นขอเป็น อ่ะ cameraman แขนขาดหน่อยนี่นี่เฮ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่ยังไงจะเดินเข้าปุ๋ยไหมเอ่ยตัวที่3ยังไง หลุดพ้นหรือยังหลุดพ้นหรือยัง เรียบร้อยนะครับ น่าจะหลุดพ้นหรือยังยังนี่จะช่วยนะเพื่อนนี่ปาลูกดอกใส่เลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ปาลูกดอกปาลูกดอกปาลูกดอกนี่แน่ เรียบร้อยนะครับโอ้เกือบเอาชนะไม่ได้นะครับเนี่ยผู้ที่ชนะคือแก๊งของ cameraman